ครับสวัสดีคือเก่าเนาะครับเนาะในช่วงตอนเช้าๆช่วงเช้านี่เกษตรก็ลงมาเบิ่งครับบรรยากาศตอนเช้าๆในสวนผัก ลูกมะบวบ ออมใส่ปลานี่สุดยอดครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินเกษตรได้ขุดขึ้นเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะเป็นดิน เศษใบไม้ที่ร่วงเลยลงในสระหรือในบ่อปลา เขาก็ขุดขึ้นมาเพื่อ จะปลูกผักครับเป็นปลูกผักแต่ว่าดินตัวนี้ มีจุลินทรีย์สูงครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ โอ้ลึกเด้อพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันหนึ่งครับเพราะว่าเกษตรได้เลี้ยงไว้ ก็คือปลาไหลครับ เป็นปลาไหลหรือว่าเอี่ยนสิครับภาษาไทยนะครับแดงๆครับ เป็นลูกปลาไหลหน่อยกำลังจะเริ่มเติบโตแล้วครับเนาะ ครับ ก็จะขุดได้อยู่ประมาณนี้แหละครับตอนเช้า ยังไม่เสร็จก็สิเหลืออยู่ช่วงนี้เนาะครับเนาะส่วนนี้มานี่เพื่อเราจะได้ ทำการเลี้ยงปลาต่อไปหน้าฝนสิมา นี่ครับ แดงๆอยู่นี่เป็นลูกปลาไหลเด้อครับที่เลี้ยงไว้ นะครับบางลูกเพิ่นกับลูก ครับตรงนั้นจะเป็นรูรูรูแม่พันธุ์ปลาไหล กับ นี่ครับลูกเพิ่น ลูกปลาไหลน้อย พุ่นครับลูกหนึ่งครับเป็นลูกแม่พันธุ์ ลูกปลาไหลน้อยนี่ครับ ยับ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  กับบรรยากาศ ในตอนเช้าๆเนาะครับเนาะในบรรยากาศ ในหัวในสวนของเกษตร ครับมื้อนี้ก็ขุดตั้งในแล้วก็สิขุดอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่า งานยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเดินไปดูรูรูแม่พันธุ์ปลาไหล ครับขออนุญาตนิดนึงครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นรูแม่พันธุ์เนาะ นี่ครับนี่ก็รูหนึ่ง ครับส่วนด้านพี่ก็จะเป็นลูกเนาะครับเนาะนี่ ลูกปลาไหล ครับมีอยู่สามสี่โมง ครับมาเลี้ยงหลายปีแล้วครับเขาใส่เลี้ยงอยู่หลายปี ในการเลี้ยงปลาไหล ครับ แต่ว่าก็เป็นที่พอใจเพราะว่าเขาเลี้ยงแล้วก็ได้ ความสำเร็จไปหลายเติบครับ ในสระ บ่แม่นบ่อปูนเด้ครับบ่แม่นบ่อผ้าแต่เป็นบ่อดินเด้ครับนี่ ดินล้วนๆครับนี่ บรรยากาศครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกระท่อมนั่งเล่นคือเก่าครับ ที่นั่งเล่น ครับตรงนั้นก็จะเป็น โต๊ะตัดผมในสวนเกษตร ครับ นี่เป็นส่วนเนี้ยส่วนด้านบนนี้ก็ เป็นมะขามเทศบ่ทันได้ตอนลงอยู่ครับก็สิได้ตอนจริงเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะไอ้ที่ตอนแล้วก็สิอยู่ประมาณนั้นครับ กับบรรยากาศ ช่วง เช้าๆกับบรรยากาศเสียงธรรมชาตินะครับเนาะ ครับ อึบอึบขึ้นยากครับขึ้นสระ นี่ครับตรงนี้เขาจะปลูกผักเลยครับใส่เป็นปลูกผักปลูกมะเขือปลูกพริกครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะบวบ ครับ เป็นมะบวบปลูกฤดูแล้งก็ใกล้ใกล้เสียวออกแล้วนะครับเพราะว่าจังนั้นก็เป็นหน้าฝนมาเนาะครับเนาะ กับพี่กะกะสะในการเลี้ยงปลา ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ขุดเอา ดินที่ เศษจากใบไม้ครับ เป็นหลวงโรยลงมาเป็นปุ๋ยได้ครับ กับบรรยากาศในช่วงเช้าๆเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะกับในช่วงบรรยากาศ ในหัวในสวนของเกษตร เดี๋ยวลงไปแดงจริงขึงอยู่กับปลาไหลหน่อย <laughs> ครับผมเอาส่ำนี้แหละครับ